สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฏฐณิชา แก่นอ้วน ชื่อเล่นชื่อโบอิง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม กำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องวัฏจักรของหินของชั้นป หก นักเรียนรู้ไหมคะว่าหินมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง นักเรียนรู้ไหมคะว่านักธรณีวิทยาเนี่ยได้แบ่งหินตามลักษณะของการเกิด และหินจะแบ่งได้ออกเป็น สาม ประเภทคือ หนึ่ง หินอัคนี สอง หินตะกอน และ สาม คือหินแปร หินอัคนีนะคะ เป็นหินที่เกิดการแข็งตัวของแมกมาจากใต้เปลือกโลก ที่แทรกตัวขึ้นมา เราจะแบ่งหินอัคนีออกเป็น สอง แบบนะคะ คือ หนึ่ง หินอัคนีแทรกสอด เป็นหินที่เกิดจากหินหนืดหรือว่าแมกมาที่เรารู้จักกันนั่นเอง ที่เย็นตัวลงภายในเปลือกโลกอย่างช้าๆ จะทำให้ผลึกแร่มีขนาดใหญ่และก็มีเนื้อหยาบ เช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์และหินแกบโบ ต่อไปคือหินอัคนีพุใช่ บางทีนะคะเราจะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าหินภูเขาไฟ เป็นหินหนืดที่เกิดจากลาวาบนพื้นผิวโลกที่เย็นตัวอย่างรวดเร็ว หรือว่าแบบอย่างเร็วมากๆนะคะ จะทำให้ผลึกมีขนาดเล็ก แล้วก็มีเนื้อละเอียด เช่น หินบะซอล หินไดออไรต์ แล้วก็หินแอนดีไซต์ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับหินตะกอน ซึ่งก่อนอื่นเราจะมาเรียนเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดหินตะกอนกัน คือเมื่อหินอัคนีพุที่อยู่บนผิวโลก เจอแสงแดด เจอลม แล้วก็เจอน้ำเนี่ย จะทำให้เกิดการผุพังแล้วก็แตกหัก จากนั้นจากหินก้อนใหญ่ๆนะคะ ก็จะกลายเป็นก้อนเล็กๆ ก็จะเป็นแบบเศษเล็กเศษน้อย จากนั้นนะคะน้ำและลมจะเป็นตัวกลางในการพัดพาตะกอนหินก้อนเล็กๆเนี่ยให้เกิดการทับถมและเกิดการกดทับ จะทำให้หินก้อนเล็กๆเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็เกิดการแข็งตัวกัน จะทำให้เกิดเป็นหินตะกอน หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือหินชั้นนั่น อ่าต่อมานะคะเราจะมาเรียนหินแปร ก่อนอื่นเราจะมาเรียนกระบวนการการเกิดหินแปรกันก่อน เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ หินตะกอนจะถูกทับและถูกฝังลึกลงไป จนเจอกับอุณหภูมิที่สูงมากๆ จะทำปฏิกิริยาเคมีใต้ผิวโลก ประกอบกับแรงกระทำที่เคลื่อนตัวจากแผ่นเปลือกโลกเนี่ยเกิดเป็นหิน นั่นก็คือหินแปรที่เราเรียนกัน นอกจากนี้นะคะ หินตะกอนถูกฝังลงไปเร็วมากๆ จากกระบวนการทางธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว ดินถล่ม จะทำให้หินพังอย่างรวดเร็วแล้วก็ลึกมากๆ หินตะกอนจึงหลอมเหลวและจะกลายไปเป็นแมกมาอีกครั้ง ซึ่งวันนี้เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรของหิน ครูมีแบบทดสอบแล้วก็เกมให้เราเล่นก่อน เพื่อทดสอบความเข้าใจในที่เราเรียนกันไปวันนี้นะ ซึ่งวันนี้เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรของหิน ครูมีแบบทดสอบแล้วก็เกมให้เราเล่นก่อน เพื่อทดสอบความเข้าใจในที่เราเรียนกันไปวันนี้นะ ซึ่งวันนี้เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรของหิน ครูมีแบบทดสอบแล้วก็เกมให้เราเล่นก่อน เพื่อทดสอบความเข้าใจ